ขาไม่สูงขาไม่สูงไม่สูงไอ้ก้อยเซลตั้งเซ็งกะนะันเนาะยินจมขอบใจอย่าอย่านำๆคะ่ะตีโกดเข้ามาดตัวให้เขาที่เหนือ้อซองอยู่ทุกไตพาเที่ยวหรือว่าไตอ่อนเลีะนะ่ยงกัเนาะตอนตาวันเมือนนัคลิปนั่ยเขาเตีมเลยอ่อนไอ้ออก้อยเขาวก๋ดีตั้งไรค่ะเมื่อได้ขาวเดี๋ยวมารีวิวสร้างบ้านโมเดิร์นราคาพิเศษร,ราคาประหยัดนี่กัะนเนาะบ้านโมเดิร์นราคาประหยัดนี่ หลังตันหือนะมีหลายห้องนอนมีหลายห้องน้ำเลยอ่าวัสดุโครของมันเจอเมียวหือพองนลยครับเนาะหางผางมันเหมือนจงหือไว้พองเลยข้าเดี๋ยวกอนเอยกอขอเข้ากับตัวเนี่ยสลามันเป็นเพลยผู้เขมรเพลยนี่เนาะข้าเดี๋ยวกอนเอยกอขอขอตัวครับ ใช่ค่ะเนาะเมื่อเดียวก็เฮ็ดยาวมาเลยเกือบเจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าปรเซ็นแนลค่ะเนาะจำตีย่อขเฮ็ดเลยนมากเขาตั้งเรียนไปเจ้าเฮินกับผู้อาบ้องก็โตกลงกันไว้ว่าเหมากาแห้งเนียเหลือเกินเนี่ยนะแล้วใคาพิเศษเป็นพี่เป็นน้องกันเกินเนี่ยมันเจะสลมันจะสลผู้อาบอก็แหะค่ะเป็พี่เป็นน้องกเฮ็ดผั ราคาพิเศษแม,มีนก็คือกะลาเชียงลายแสนเนี่ยนี่ข่าวดีมาลัดหนีอีพีสองคันเนาะเพราะว่ามัน,ยนเยะาะยามว่าเราไหนเราแต่วันมาไหนมันไปเยาะขา,าะน้องไปจ้างลักขันเนาะว่าผู้ของมันซื้อตือเจ้าจ่ายกว่าเมีนกะบคือเยา่าเนาะผู้รับเหมาวันมาเหมาไก่แห้งเหมากระหือนเนี่ยก็ไปจ้งางลายู่นี่คันเนาะเพราะว่ามันเยา,าะยามว่าเราไหนข่าวสองไปมาลัดหนีอีพีสองคันเนาะ ประมาษโมเดลแน่ค่ะเดี๋ยวนี้ก็อหอ,อ,อคอยโดยข้างในมันว่ามันเย่าไรมอคกี้ก็นี่เนาะมีหลายห้องนอนห้องน้ำกว้างกอ่อนะเนาะโดยลายมีผู้พับเหมามันเฮ็ดแคมตันหื้อในการนอนเนื้นนมอ,มอ,อนนที่มันเฮ็ดอยูอนะ่ระยนหนึ่งร้อยสิบตารางเมตรครับว่าหนึ่งร้อยสิบตารางเมตรสามห้องนอนสองห้องน้ำค่นะเนาะมีห้องน้ำตั้งนอกหนึ่งห้องตั้งในหนึ่งห้อง ยามีห้องโค้กมีหอม้องรับแขกน้องแล้วก็มีหลัเบียงค่ะน้องหลับเบียงกําไเอาห้องอ่ะหลับเบียงเนี่ยหลงหนะัวน้องตั้มคาเดียก็เขาเต้นนะค่ะน้อเดี๋ยว,ยะค,ะนะวาคาปินน่นนากองกับคันทั้งนา้าเขาจะเป็นประตูหน้าต่างแบบบ้านกระทุ่งเนาะประตูโซ่หนราคาสีชมก็แคมเรีเยะนเตตโต ฝ้ายิบซ้ำอยู่คะเนาะฟ้าอยู่ฟ้าอรอช่างไฟมานี่เป็นห้องรับแขกค่ะนะเนาะห้องนอกับีน้องมาทางในก่นนอนะนี่ก็เป็นหอน้องนอนแทนห้องหนึ่งค่ะเนาะห้องที่สอง นี่ก็เป็นห้องนอนห้องที่สามครับมีหูปะแตงหนึ่งหูครับเนาะเล็บผีมือสระถือว่าเนียบครับเชื่อมเชื่อมเชื่อมอย่างห้อยมีก้นครับว่าเนี่ย ในก็เป็นห้องโคห้องโคนะห้องโคก,ก็มีฮูกระแตงสองหัวนะฝั่งในฮ่องโคก็นี่ก็ห้องน้ำค่ะเนาะห้องน้ำมันบริษัทเดีวยวเมือ่อไนเจ้าเพคนก็หาซื้อกับเบื้องอยู่นะกหาซื้อกับเบื้องอยู่เนี่ย มันก่อมันได้เป็นหมักอิดบอกระนาะหมักบอกรหมักบอกระนะเป็นเล็กโครงช้างมันเลขข็กคานเลเ็กเสาจะเป็นเล็กชิบสองฟองอ้อยค่ะเนาะเล็กกลางกลางข้างนอเล็กกล่องโครงหลังคาก็เป็นเล็กกลางค่ะเนาะมาหน้าแล้วก็มาวางอยู่เสื่อมรอสร้างกระจกมาติด นี่ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกนะทั้งนอกเคิลทั้งนอห้องน้ำก็มีชองทั้งนอกห้องหนึ่งทั้งในห้องหนึ่งนีก็สามารถไว้ บ้านมเดินราคาประหยัด3ห้องนอน2ห้องน้ํานะับเนาะกําเนินชุดค้าก่อนทีย้อนปอคิดไว้กันได้กันกรับเนาะเพราะว่ามันย่อยากขี้ขาย่อในคาเดียวมาลงคิดไปบันแท่งว่ากําเนินชุดมันทางผ่ามันหมดจึงคือเจ้าของเงินเดทาสีสาวนะเนาตั้งหมดดังเสียง หมดเงินกว่ากะหื้อเน,นี่ยครับเนาะกำนันชุดก็ขออ่ายินชมขอบเชออิญเยอะๆเนาะนำขาดตีตัวดีตีตัวคลิปจนจบเนาะโดยจบเย่าก,ก็อย่าลืมกดติดตามปั่นเอ็นปั่นแห้งข่าอีกนึงเนี่ยครับเนาะปั่นเอ็นปั่นแห้งข่าในอ่มโรออะืมขอเลขบัญชีเนาะผมต้องไลโอนครับเนาะกดติดตามอย่างเดียวก็ไลว่าจอยแถมข้าวนำหน้าย่อเน,นี่ครับเนาะ ยินชมค่ะไม่สงคาเนาะให้สงคาไม่สง